โอเค โอเค อะไร ไม่เล่น เหรอ อะไรวะ แล้ว สุดๆ โอ้โหสัตว์เอ้ยแม่งวิ่งเป็นโดนวิ่งเป็นโดนเลยว่ะวิ่งเป็นเจอวิ่งเป็นโดนเลยอะ นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว สวน เอามันวิ่งมัน what the มันวิ่งสวนผมไปตัวผมไปเลยเหรอมึงเกินไปเป้า ไอ้เหี้ย เครื่องนู้นนะเดี๋ยว ไม่ใช่ อ้าวแล้วทำไมผมไม่เห็นบาร์บีคิวอะ เอฟแม่ปั่นใกล้ๆเลยสัตว์ ยิบไม่ด่าแม่งเสงเครงมากอะผมบอกเลย เมื่อกี้เน็ตจะหลุดเอา ไปแล้วอุ้มเลยครับมีทางหลังก็ไม่เป็นไรไล่ใหม่ เดี๋ยวโดนหาว่าฆาตกรแหลกแหลกจริงเมื่อกี้เน็ตมันจะหลุดครับมันแดงอ่ะเมื่อกี้ stream น่าจะหมุนใช่ปะล่ะ ด่าได้เลยครับถ้างั้นก็ด่าได้เลยจริงอ่ะ มันเรื่องจริงครับเมื่อกี้มันแหลกจริงผมรู้อะแต่คือมันค้างมันไม่ได้แหลกมันน่าจะค้างมากกว่าปะ feel มันน่าจะอารมณ์แบบเหมือนค้างมากกว่าปะ เย็ดเค step ไหนเนี่ยกูเหลือจะเชื่อ แต่นี้เล่นโคตรจะยากใช่ครับ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินฝีมือผมหรอกนะ โอ้โห ซีดเลยปะโดนช็อตนี้ไปทีทุกคน โอ้โห ไอสัตว์คือแม่งแบบ ว่า แต่ว่าเรียกจับวาง แบงค์ แม่งแบบว่า นะ อ๋อมีตายากนี่หว่าลืมไอ้ที่ตายแล้วนี่ครับใช่คนเนี้ยตายแล้ว ไม่เป็นไรผมขี้เกียจหาแล้วเฮีย ยอม ผมไม่ขี้เกียจหาแล้วอะไม่หาแล้วครับแขวนเลยครับไม่หาละรอดก็รอดแล้วไม่แคร์ละ โอ้โห เฮ้ยมันเข้าบูน มันวิ่งเข้าบูน โอ้โหบูนลบรอยเท้าอีกเด็ดลูกเกินไปเป้าเมก ตรงไหนน่าจะข้างหน้าผมเนี่ย เกินไปเป้าเกินไปเป้าวิ่งมาเจอหลุมเลยแบบเกินไปอะเป้า เกินไปอัพเป้าเกินไปอัพเป้า